ข้าพเจ้าก็คือคนนะสิ ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า
ตกลง
ในการมาที่นี่ จะได้มาเจอช้างเผือก เฮ้ยกูไปแล้ว
เดี๋ยวพี่จะคุยก่อน
สวยเหลือเกินอยากจะร้องเพลงจีบสักหนึ่งผลงานเพลงได้
ได้
ได้จริงๆนะ
สัตว์มาเลย
โอ้ สาววัย อย่าได้ แง่งอน ตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อน จะได้ไหม เจ้า ก็รู้ ที่มีอยู่เพียงดวงใจ และจะมางอนงอนอยู่ใหญ่พี่ขอให้สาบานมั่นคง
ไม่รู้ เธอ อา คิดถามมันเนาะ พี่เนาะ
ไม่มีเนาะ
ไม่ค่ะพี่เนาะ
นี่มีเนาะนี่เนาะ
พี่ที่ถามมันเนาะ ไอ้เนาะ เนาะ ให้ทำมาให้เนาะให้ให้ทำให้ อันเนาะ
เพื่อสักนิดโปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวว่าพี่มารยามาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
แล้ว
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดง
เฮ้ยมึงเล่นเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ยงามไส้
ไม่ใช่เราต้องเลือกเหรอ
มึงมาปาดคอกูทำไมเนี่ย
เล่นผิดเรื่องเอาขอโทษ
คนละเรื่องกันแล้ว มึงร้องเลยมึงนอนนอนนอน
เอาหยอกไป
หนู
หยอก
หนู หนู
เอ้ยอย่ามาเรียกหนู
หันหน้ามาหาป้าทีสิ
ว้าย
หนู หนู หันหน้ามาให้ป้าหอมที
กูจะไม่หันตีตรงนี้แหละ ไอ้ผีบ้า จำต้องวันก่อน
นะ คุณสุขเอง
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลออนไลน์นะครับ
คุณ สุข ใจ คุณบนอนอะไร
ขอบคุณค่ะ
ที่มีสุขมากเลยที่ แค่
มึงพูดอะไร
ไม่ อวยพรให้แฟนคลับน้องนุ่น
ไอ้บ้า
หนู ขอหอมทีเซ่
อย่ามาจับต้อง
จับนี่ นี่จับ
ไอ้ทุเรศ
ขันไว้
อย่ามาทะลึ่ง
อะไรวะ
จับมือไหม มันเป็นไงอ่ะ
มันคันอะ
พี่คันเหรอ
คันอะ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริงนี่
คุณแม่ คนนี้มันไม่ใช่เนื้อคู่หนูว่า
โอ้โห
มันโดนตัวหนูก็คันอีกแล้ว
เมื่อวานคนที่สุพรรณไม่เห็นคันเลย
คุยกับใครอะ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะบอกก่อน
คุณพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะหันหน้าไปให้ดูนะแต่ว่าคุณพี่ต้องหอมแก้มน้องเลยนะ
หนูหันมาหาป้าเลย เดี๋ยวป้าจูบปากเลย
โอ้โห
เอาลิ้นพันกันสักสิบตลบแล้วดึงให้ดังพวก
เอานะครับ
ได้ค่ะป๋าโบก
ป้าธรรมดา ป๋าหมกนั่นมันยังอื่นเลย งามไส้
คุณแม่ชอบใจเออ
ชอบแม่ชอบป๋าหมก
หนึ่ง
เดิน
สอง สักนิด เปิดคลิป
เอ้ย
เมตตา
อ้าวอ้าว
อ้าวเอ๊ะ